สวัสดีครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้นะครับเรามาเรียนรู้พระ ที่เลียนแบบแล้วกันเนาะ ตอนนี้นะครับกำลังโด่งดังเลยนะครับ หน้าตาแบบนี้นะครับ ที่เลียนแบบนะครับ ย้ำนะครับ พระ แบบนี้เป็นพระเลียนแบบนะครับ เลียนแบบในรุ่น แรก หรือรุ่นเสริม ที่เขาว่ากันว่า12ถูกไหมครับ แต่ข้อเท็จจริงเนี่ยผมยังไม่เปิดเผยนะครับ ผมมีข้อมูลครับ แต่ผมไม่สามารถที่จะบอกในคลิปนี้ได้ ถ้าเจอหน้ากันถามได้ครับ ผมบอกให้ครับ นะครับ ในเรื่องเหรียญรุ่น ฉลองสมณศักดิ์เนี่ย2508เนี่ย ก็ยังมีบุคคลท่านหนึ่ง ที่ ยังมีชีวิตอยู่นะครับ และบุคคลท่านเนี้ย ก็ได้พูดคุยกับผมแล้ว นะครับ ผมรู้มาตั้งนานแล้วแหละบุคคลท่านเนี้ยอยู่ไหนชื่ออะไร นะครับ บุคคลท่านนี้แหละครับที่เป็นคนที่ดำริให้หลวงพ่อ สร้างเหรียญ ฉลองสมณศักดิ์ 2508 ของบุคคลท่านนี้ครับ มันมีเหตุและผลครับทำไมถึงต้อง มีเหรียญ ฉลองสมณศักดิ์และ ทำนุบำรุงโรงเรียนวัด ไร่สมัยก่อนนะครับ ย้ำอีกครั้งนะฮะทำนุบำรุงโรงเรียนวัดไร่นะครับ อันนี้เป็นข้อมูลที่ยืนยันได้นะครับจากข้อมูลของคนที่ ขออนุญาตให้หลวงพ่อจัดสร้างเหรียญ 2508 ขึ้นมาครับ นะครับ แต่เหรียญนี้ไม่ใช่นะครับ วันนี้เราจะพาทุกท่านมา ชม หรือว่ามาดูรายละเอียดของเหรียญ รุ่นเสริมแล้วกัน รุ่นเสริม แต่จริงๆแล้วเนี่ยข้อมูลเนี่ย จากวันนั้นที่ผมได้คุยกับบุคคลท่านนั้นมาเนี่ยก็คือห่างไปประมาณสัก2ปีกว่านิดๆบวกลบไม่เกิน3ปีครับประมาณนี้ ได้ขออนุญาต ให้หลวงพ่อ สร้างเหรียญรุ่นเสริม มาอีกครั้งหนึ่ง นะครับ หลวงพ่อท่านย้ำเสมอว่า ให้เหมือนรุ่นหนึ่ง ให้เหมือนรุ่นหนึ่งนะครับ แต่ยังไงเนี่ย ผ่านไปประมาณ 2-3 บวกลบไม่เกิน 3 ปีแล้วกัน บล็อกไม่อยู่นะครับ จึงเลยเอา พิมพ์ ที่แจกนะครับ 2508 นะครับ มาเป็นต้นแบบหรือตัวอย่างในการทำบล็อก เหรียญรุ่นเสริมขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ ฟังให้ดีนะครับ ในรายชื่อนี้ มีบุคคล2ท่านเท่านั้นนะครับ หรือมากกว่า2แต่ไม่มีบุคคลที่อ้างอิงในหนังสือตั้งแต่แรกนะครับ บุคคลอ้างอิงได้ที่ผมสามารถเอ่ยชื่อได้คือ ปลัดธงสุเทพ นะครับ อ้างอิงได้คนเดียว เพราะคนคนนี้ รู้จักกับคนที่ ให้หลวงพ่อ ดำริ เหรียญ 2508 ขึ้นมาครับ สองคนนี้เขารู้จักกันนะครับ ในครั้งนี้เนี่ย เหรียญรุ่นเสริมเนี่ย จะมีน้ำเต้าเล็กมาด้วยนะครับก็คือทำมา2อย่างนะครับ เหรียญรุ่นเสริม กับเหรียญรุ่นน้ำเต้าเล็กนะครับวันนี้เรามาดูเหรียญรุ่นเสริมกันนะครับแต่ไม่ใช่อันนี้นะอันนี้ให้ดูเป็นตัวอย่างนะครับว่า พิมพ์นี้ไม่ใช่ครับ กล้ายืนยัน 100% ครับ นะครับ นี่ครับเดี๋ยวผมเอาให้ดูครับ พิมพ์นี้นะครับ เหมือนของท่านไหมครับ เหมือนกันไหมครับ พิมพ์นี้หน้าอย่างนี้ ผมไม่รู้จักนะครับ เมื่อก่อนนั้นผมไม่เคยเห็นเลยครับผมอยู่ระยองมาเนี่ยจนโตป่านเนี้ยผมยังไม่เคยเห็นหน้าแบบนี้เลยเนี่ย นะครับผมเกิดมาผมเห็นหน้าแบบนี้ครับ และเป็นเนื้ออัปปาก้าอมเหลืองนะครับ เนื้อจะมี2ลักษณะนะครับอัปปาก้าอมเหลือง กับ นิกเกิลนะครับ เหรียญรุ่นเสริมนะครับ นี่ครับ เหรียญรุ่นเสริมครับ สภาพเดิมนะครับไม่ได้ใช้ไม่ได้ผ่านการใช้งานนะครับ หน้าเหมือนกันครับ หน้าเหมือนกันนะครับ เหรียญนี้นะครับไม่ได้ผ่านการใช้งานนะครับ บางท่านอาจจะตีว่าไม่ดีนะครับ แต่ต้องส่ององค์จริงครับ เนี่ยครับ มันสะท้อนนะฮะเพราะว่าผิวมันเป็นประหลอด นิกเกิลเป็นประหลอดครับมันไม่สามารถทำให้มันชัดได้นะฮะเพราะเวลาโดนแฟลชหรือว่าโดนแสงไฟเนี่ย นะฮะมันจะดำ นะครับ นะฮะ เหรียญนี้ก็อีกเหรียญหนึ่งนะครับ ที่เก็บไว้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูแบบตัวนี้ดีกว่าครับ ตำหนิเหมือนกันเลยครับ ถ้าท่านมีเหรียญรุ่นนี้ยกขึ้นมาครับ ต้องเป็นอย่างนี้นะครับ ผิวเป็นอย่างนี้นะครับ ชัดนะครับ เดี๋ยวผมชี้ให้ดูว่าดูเบื้องต้นนะครับการดูเบื้องต้นนะเหรียญนี้ดูไม่ยากครับ1ครับเหมือนเดิมครับเบสิกง่ายๆที่ดูการดูพระนะครับผิวต้องตึงครับ ตัวอักษรต้องคมและลึกครับ ไม่เบลอนะครับ เนี่ยครับ ไม่เบลอนะครับเป็นธรรมชาตินะครับอันนี้คือธรรมชาตินะครับอมเหลืองเนี่ยครับ เดี๋ยวดูนะครับดูด้านนี้นะครับ เนี่ยฮะ เป็นไงครับ ชัดไหมครับ เห็นไหมฮะเห็นเส้นตรงตาไหมครับ เนี่ยครับผมดูอย่างนี้นะครับ พื้นเหรียญนะครับ ตึงนะครับ ไม่เบลอนะครับ พื้นเหรียญตึงนะครับไม่เบลอนะครับ เนี่ยครับเห็นเส้นไหมครับ เห็นขอบไหม เนี่ยครับ ข้างหูครับ เส้นขนแมวครับวิ่งขึ้นไปเลยครับ เนี่ยครับคมนะครับ เหรียญนี้ถือว่าคมนะครับไม่ได้ผ่านการใช้งานนะครับ เนี่ยครับ มันอาจจะไม่ชัดนะครับ สักครู่นะครับ เนี่ยครับ ชัดไหมครับ เนี่ยครับ เนี่ยครับ แบบนี้ครับ เหรียญครับตึงครับ เห็นไหมฮะเป็นแท่งเลยครับเป็นสันขึ้นมานะครับ ภาวนาพิรัตนะครับเป็นสันขึ้นมานะครับ นะครับ เนื้อต้องเป็นผิวแบบนี้นะครับ เนี่ยครับหน้าหลวงปู่ครับ ลึกครับเป็นเนื้ออัลปาก้าครับเป็นเนื้อที่แข็งครับ ผมต้องปักกล้องแล้วนะครับเนี่ยครับเห็นรายละเอียดไหมครับเห็นเส้นไหมครับวิ่งผ่านเลยครับ เห็นไหมครับ เดี๋ยวนะครับ เห็นไหมฮะ ชัดเนาะเห็นไหมครับเป็นแท่งเลยครับที่ระลึกครับตรงคำว่าลึกครับกอไก่ครับ เป็นแท่งขึ้นมานะครับ แล้วก็จะมีเส้นนะครับ ต้องไล่แสงนะครับถึงจะรู้ว่าโอเคไหม นะครับหลักๆมีแค่นี้ครับ ดูผิว เหรียญเนื้อโลหะ เส้นครับกระแสวิ่ง นะครับหลักๆก็คือดูประมาณนี้ครับ นะครับ อย่างเงี้ยครับนี่คือเหรียญรุ่นเสริมนะครับ เหรียญรุ่นเสริมนะครับ นี่คือเหรียญรุ่นเสริมนะครับ แต่ไม่ใช่ออกปี08นะครับ เหรียญรุ่นนี้เว้นประมาณ 2-3 ปีนะครับถึงจะออกมานะครับเหรียญรุ่นนี้นะครับ น่าคิดนะครับในหนังสือบอกว่า ทำมาเพิ่มในปี 2508 ซึ่งไม่ตรงกับ ข้อมูลนะครับ ใช้ วิจารณญาณนะครับในการรับฟังนะครับ อันนี้ข้อมูลของคนในพื้นที่นะครับ ไม่ใช่คนในพื้นที่บ้านค่ายนะครับคนในพื้นที่ของระยองนะครับ ท่านได้ไป สร้าง ได้ไปให้หลวงพ่อดำริ เริ่มสร้างนะครับ แบบนี้นะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ กดติดตามและกดไลค์ด้วยนะครับกดแชร์ด้วยนะครับ วันนี้มีแค่นี้ครับพี่ เดิมๆครับ เหรียญไม่ค่อยมีอะไรมากครับไม่เหมือนเนื้อผงครับ นะครับ วันนี้พอแค่นี้นะครับเบื้องต้นนะครับ ข้อมูลยังเปิดเผยมากไปกว่านี้ไม่ได้นะครับสวัสดีครับ